เดี๋ยวมาดูวงไปพร้อมๆกันระหว่างดูไฟในจอซ้ายแล้วเรียบเลยเป็นซาดุดปิดงานนอร์เวย์จบอันดับที่สิบสี่แล้วค่ะชาวไทยอีกหนึ่งนัดเรียบร้อยคิดละได้มาหาอาจินบอดน็อกไปด้วยสกาเอลงั้นเนาะเอามินิซ้ำต่อเลยสักเดินหน้าแล้วเลยค่ะเพราะว่าต้องการ
อ้าว ปืนดี
kill เพิ่มเติมนะตอนนี้มี placement point ละ ตัดมาเซอุติตี้แล้วเจคอบเซตเนตใส่แทงของซีวันบอยรู้ตำแหน่งของอินโดแล้วนะคะคิสกับ
ดี ดี
headshot ใส่ทางของซิจนะต่อเนื่องอันนี้ถือว่าสวยงามแล้วซีวันบอยโดนซ้ำต่อจากเจคอบมุมเดิมแบบนี้อินโดเหลือสอง
ดี อยู่ด้านหลังนะครับ
ใช่
แล้วไชน่าไหลมาจังหวะนี้เจ็บหนั้กเลยเซียวอูขอนัดเดียวทีมชาติไทยเอาหน่อยไทยเอาหน่อยนัดเดียวสเปรย์ได้ไหมเอ
โอ เอาหน่อย โอ้
เจคอบได้มาเรียบร้อยเซเวียร์ครับจบเกมไปครับผมไชนีสไทเปจบอันดับที่เจ็ดนะครับของคุณน้ำแคทแคตเตอร์
ย เอามาขอแต้มขอแต้มตรงนี้หน่อยเจคอบยิงจบยิงกดใส่ไปเรียบร้อยเจอาร์ปิดงานของอีกเลยปิดงานทีมไชน่าจบอันดับที่หกแล้วค่ะได้อีกสองแต้มคิว
เออ อาร์เจนตินาสี่คนครับผมเวียดนามเหลือสองมาแล้วไปคิดเปิดมาอีกหนึ่งนะของทริกแล้วดาวสามทางของทริกออกจากเกมไปเสียอีกหนึ่งคนครับอินโดนีเซีย
เออ ถือ
เพราะเป็น high ground ครับต้องระวังด้วยครับ smoke ยังหมดนะไทยไทยใจเย็นครับไทยใจเย็นเราทำได้ครับเราทำได้จังหวะนี้วนกลับมาก่อนไหมวนกลับมาสองครับของทีมชาติไทยเราตัวหน้าเป็นตัวเปิดไปเจคอบต้องเดินเจคอบต้องหลอกล่อไปก่อนหลอกล่อไปจังหวะนี้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
หลังมากอซ่าสเปซใส่ไปจังหวะนี้และเป็นหน้าของกัปตันได้ไปก่อนหนึ่งมาลอเตเจอายิงส่งกลับไปหาตัวบนอีมี่เจ็บหนักเหมือนกันจังหวะนี้มาและเป็นหน้าของกัปตันได้ไปสองเลยฟูกี้อีกหนึ่งครับผมยังไงต่อนี้ปั๊มยากลับขึ้นมากันก่อนนะผมยังได้อยู่กับทีมชาติไทยครับ
อ้อ โอ้แต่ว่าต้องฝากพี่มอสต้องฝากพี่ม้อสก่อนแต่ว่ามุมมันเล่นยากกว่าฮะเพราะเขายิงกดมาจาก
โอ ย อ่า
high ground ไปอีมี่แท้ทางโค้งเจอาร์ไปแล้วค่ะเหลือคิสขอสักแต้มหน่อยมาติสตรงนี้
ครับแหมคิดนี่เคยเก็บโฟเข้ามาคิดตัวแรกก่อนคิด
ได้ได้ได้เออนับหนึ่งนับสองเอา
คิดคิดเตะตัวสองไปโอ้
แม็กตับแม็กก่อนตับแม็กก่อนเราค่อยๆไปเคลียร์ตัวหลังก่อนหรือเปล่ารู้ตำแหน่งนะสำหรับคิสค่ะ
ย ไม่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  ตัวนี้อาจจะเอาตัวนี้ก่อนเลยครับแล้วพยายามจะไปเนี่ยครับ confirm kill ครับ confirm kill ก่อนก่อนสองทำให้ในด้านของ target ของคิดรู้นะครับคิดได้มาหนึ่งน้องระเบิดลูกนี้แหละ เลยไปครับลุยต่อไปยังไงต่อครับแล้วคิดจะเดินมาใส่ก่อนเลยหรือเปล่า reset เพื่อนอยู่คิดคิดมาเขา reset เพื่อนอยู่แต่ว่าเราเคยทำได้กับทางด้านของทีมฟอลคอนนะครับหนึ่งสี่ครับ
แม่นทุกช็อตแต่ยังไม่น็อกไงอีกนิดหนึ่งขออีกนิดหนึ่งซ้ายมาซ้ายมาคนยิงใส่ไปก่อนแล้วเรียบร้อยมาได้หนึ่งน็อกต่อเนื่องไปสิบห้านัดตรงนี้
อืม มาดิ เต้ เต้
headshot ใส่ไปตะเบะไปก่อนหนึ่งทีแล้วโอ้
โอ้
ยอาร์เจนตินา
ยอาร์เจนตินา อย่างไรครับวงไปที่ไหนครับขึ้นด้านบนได้หรือไม่
ได้ ไม่ได้ <laughs> ล่างเลยค่ะทุกคนค่ะกลางวงที่สุดเป็นทางของอเมริกาค่ะ
มาแล้วไทยแลนด์เรียบร้อยเจคอบได้บายปิดงานมาเจสเตอร์ไปครับผมโปแลนด์จบสิบหกอีกหนึ่งครั้ง
เฮ้ย โอ้แต่ว่ามุมนี้อาจจะต้องระวังฟิลิปปินส์ด้วยนะคะสำหรับทีมไทยค่ะอยู่ไม่ไกลเลยอยู่บนหลังคาล็อกมาซ้ายแล้วตัดมาทีมไทยกำลัง move อยู่เคเตอร์อย่าเพิ่งแม่นอย่าเพิ่งแม่นโอ้โหเป็นเฟกครับไป
อ่า
headshot ใส่ทางของเจคอบร่วงไปแล้วฝั่งตัวนี้ซ้ำทางของสปาร์กี้ก็จะเกมไปคิดขับไปต่อเนื่องเฟกซ้ำทางของเจคอบตัวเกมไปแล้วไปต่อ
อืม
ไปต่อได้ไหมอืมลูกคิดไปโดนด้านหน้าเอาเฮ้ยแล้วรถมันไหลต่อเนื่องไปทับทางของโรเซเจอาร์น็อกกันไปอีก
โอ้โห เออเลอร์ครับตอนนี้ครับแหมเฮสุวิสัยจริงๆครับลูกทุ่มครับซ้ำของบอซ่าออกจากเกมไปครับบราซิลเสียหนึ่งแล้วครับเหลือแค่แซนตาติโก้คนเดียวแซนตาติโก้ยังไงต่อจังหวะนี้มาสเปซใส่เรียบร้อยครับทีมชาติไทยไปก่อนครับปิดงานทางด้านของทีโบนครับไทยแลนด์จบสิบสามไปครับผมอัปเดตมาโอ้โหเฟสที่หนึ่งลงล่างครับไทยแลนด์เราอยู่ไหนฮะ
ซ้ายฮะซ้ายของพาเลสค่ะกำลังดูอยู่ว่า ยู เอส เอ ย้ายจุดลงหรือเปล่าคุณแบบนี้ฝั่งซ้ายค่ะแอร์เพนเยอรมันกำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วฟิลิปปินส์เฮ้ยหน้าเมืองมันมีคนอ่ะเพื่อนแล้วตอนนี้ไงฟุกกี้บอกมาอย่างนี้ก็ต้อนรับแล้วฮะเสิร์ฟออเดิร์ฟใส่ไปอ่ะได้ทางของอาจินบอดเป็นการเปิดน็อกมาเซตเน็ตไปหวังซ้ำแล้วไม่น่ามีปัญหานะ
เฮ้ย นี่ เรียบ เรียบร้อยครับ confirm kill กันไปครับสหราชอาณาจักรไหลมาครับยูไนเต็ดคิงดอมตรงนี้
พยายามจะเข้าตีทางของอินโดนีเซียแล้วภาพยังไงวนกลับมาบอก
ปิด
reset กันก่อนเพื่อน
ปิดเวียดนามก่อนจังหวะโอ้โหบอกปิดเวียดนา
อ้าว
มไทยแลนด์เวียดนาม connection เจคอบซ้ำของซิวันมอยออกจากเกมไป แล้วไงต่อนี้เวียดนามได้ไปสามแต้ม kill แล้วเดวินมากระโดดหน้าต่างมารอยิงคอสช่วยอยู่ครับเล่นอยู่ใน smoke มา dancing in the smoke มากายูมินเอาบันเทิงเลิงไส้จังหวะนี้โคเรียยังไงมาไล่ยาวซ้ำไปก่อนหนึ่งมาฟุกกี้ได้ของครามน็อกดาวน์ไปเป็นตรงนี้อีกเล็บไปซ้ำของกายูมินออกจากเกมไปแล้วฟุกกี้ซ้ำของครามออกจากเกมมาต่อเนื่องเลยอีกเล็บไปซ้ำของซาลูจากเกมไปก่อนแล้วไมค์ได้ไปก่อนหนึ่ง
อ้าว
ได้บายมาตรงนี้สลับที่นั่งมาของอีกเล็บปิดงานโคเรียจบสิบสามไปจริงเข้าหน้าแคตเตอร์ปุ๊บยกมือไหว้ให้เลยถ้าสามหมื่น
โอ้ยเอามาตรงนี้คุณก็ต้องไหว้อยู่แล้วป่ะสวัสดีไง
เออ ถามบอกว่าฟุกกี้ไปซ้ำของมาเจเตอร์ออกจากเกมไปครับไหลมาจังหวะนี้ต่อเนื่องมาอาโปแลนไปโดนหน้าของจีมครับแหมยิงน็อกมามาซีเล็ก
<laughs> มาซีเล็กโปแลนด์ตอนนี้กลายเป็นว่าเหลือแค่ภูแฟกคนเดียวค่ะวนวนมาดูวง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 แล้วเข้ามาที่วงไทยอีกหนึ่งครั้งตีกันไปเลยเล่นกันอย่างเดียวละเล่นกันด้วย option แล้วแล้วนี่แทนวูเซตเตะมาปิดงานดราฟคิงไปค่ะ ยู เอส เอ เหลือสองคนเอโลกับเพอร์ดิกตี้เดินหน้ามาไฮแมนนี่โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรโดยสอบแนมโดยสอบแนมอ่ะแล้วเรียบร้อยมาตรงนี้เพอร์ดิกตี้ยิงอัดใส่ไปได้ทางของคาปิตันแล้วปิดงานอาร์เจนตินาจบหกไปเลยขณะเดียวกันทีมไทยได้แต้ม
อืม
kill มาเพิ่มเติมอีกหนึ่ง kill
นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแต้ม
โอ้ไทยไทยแจมได้ไหมมีอะไรบ้าง option มีอยู่นะไทยอ่ะเราตอนนี้ผมอยากดูวิธีอีกเล็บด้วยอ่ะนั่นไงวิธีอีกเล็บฮะได้มาจนได้
อู้
headshot ใส่ทางของเอโลทักปุ๊บยิงปั๊บแล้วเรียบร้อยสวย่งามมาก
นี
steal kill มาจากฟุกกี้ด้วย grenade ลูกนี้ปิดงาน ยู เอส เอ จบห้าไทยแลนด์ตอนนี้เก็บมาแล้วเจ็ด kill
เอาแล้วมาตรงนี้แหละต้องผ่านด่านนี้ได้ก่อนมาอีกเล็บเปิดทางของฟุกกี้น็อกดาวน์ไปครับซ้ำทางของฟุกกี้ออกจากเกมครับอีกเล็บไปกันต่อผมท่านประธาน
โอ้ โอ้ยแต่ก็อยู่กับเราด้วยโดน้หนึ่งแล้วแต่ว่าตรงนี้แทนวูเซตเตมาจากเจอาร์ร่วงไปแล้วเหมือนเวียดนามจะเข้าตีบ้านเราแล้วล่ะค่ะเจคอบเตรียมโปรเกเนตเตรียมโปรเกเนตดูเวลาดีๆดูเวลาดีๆย้อนลงไปแบบนี้รอยิงรับขึ้นมาหนึ่งคนเอาเฮ้ยเจคอบได้คนหนึ่งนับสองไหมตัวตีตัวเจคอบใส่มาเจคอบโดนซ้ำต่อเรียบร้อยเจคอบไปแล้วตอนนี้ทีมไทยเหลือแค่คนสุดท้ายเท่านั้นก็คือคิสคิดขึ้นมาแล้วลากยาวมาเตรียมสองแต้มมาก่อนตรงนี้หนึ่งสอง
โอ โดดลงโดดลงโดดลงเรียบร้อยครับตรงนี้ทีมชาติไทยครับผมจบอันดับที่สี่ไปครับผมใช่ไปหน่อย
อุ้ยแล้ววงบีบมากลางวงที่สุดคือบราซิลเวียดนามจีน
ฟรีก็ไปเปิดหน้าของใครเอ่ยเป็นเวียดนามมาน็อกไปก่อนหนึ่งครับผม
ไม่เป็นไร ไม้ไม้ยิบย่อยไปละ เดี๋ยวมาดูไม้ใหญ่รองลงมา
อ่าเออแล้วคุณถ่ายจีนด้วย
จีนอะกระพริบอยู่หนึ่ง ใช่ไง
อ้าวฟุกกี้ครับตายไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ครับ เครื่องบินมันไปติดกับต้นไม้หรือเปล่านะ
นั่นน่ะดิ
แล้วไปล่วงยังไงครับเอาตายยังไปชุบมาอีกครับเวียดนามกลับมาครบสี่ครั้งหนึ่งแน่นอนแล้วนะครับณปัจจุบันครับและคริสครับได้หลายตาหน้าของกัปตันมาเหมือนกันจังหวะนี้และเป็นหน้าของซานตาติโก้โดนหลายตาไปด้วยกับบูโซนะผมครับสามผู้เล่นที่เหลือครับ และเป็นหน้าของนี่ครับทริกก็เปิดเดวินน็อกดาวน์ไปครับซ้ำเดวินออกจากเกมเวียดนามเสียหนึ่งครับไชน่าอยู่ในวงครับผมอาร์เจนตินาโดนเคลียร์ทิ้งไปครับจากหน้าของเฟรกครับตรงนี้เป็นหน้าของอาร์เจนตินาจบแบบที่สองไปเจคอบเปิดมาจินบอดมาเจคอบ double knock มาทางหน้าของเทนทิปอีกหนึ่งเหมือนกันนะสวยงามและรอเซเจอาร์อีกหนึ่งเดินหน้าต่อเลยพี่มอสสั่งลุยกันเดินหน้าต่อไปเคลียร์หน้าของฟิลิปปินส์ไปก่อนได้ถึงสามแล้ว ซี เจ สิบแปด อยู่ด้านบน high ground คนสุดท้ายของฟิลิปปินส์มาต่อเนื่องทางด้านของบราซิลต่อด้านหน้าไกลหน้าไกลก็มีทางด้านของอีคิดเอาเพื่อนระเบิดมาครับคริสปาระเบิดมาไม่ถึงครับผมตรงนี้เป็นไมเคิลปิดงานไป
เฮ้ย
ซี เจ สิบแปดหน้าของฟิลิปปินส์ครับจบอันดับที่สิบเอ็ดไป
ไทยได้มาแล้วตอนนี้สี่คิวสี่แต้มนะคะแล้วด้านนี้เบคาโมไปตัดมาเป็นทริคค่ะชวนบอยไปโดนเบคาโมเก็บมาเป็น double knock เหมือนกันแล้วทีที่ตัวนี้ไปได้มาทางของบราซิลพอสซ่าเบคาโมโดนน็อกไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นบราซิลที่ปิดงานอินโดนีเซียจบไปแล้วเป็นอันดับที่สิบแล้วค่ะบราซิลยังคงได้แต้มต่อเนื่องแต่ว่าไทยอยู่ใกล้มากไทยเดินหน้าต่อมี
ไป
grenade มีเท่าไหร่มีกี่ลูกหมาเข้ามาก่อนบึมบัมจำเรเหลือหนึ่งคนเดินถอยไปพยายามจะปิดงานแล้วด้านนี้เก็บคิวมาได้แต่พอสซ่าแล้วก็เบี่ยวค่ะโว
เออ ไปกันต่อออกมาเจเตอร์เปิดเรื่องของโซลาซี่น็อกดาวน์ไปครับเกิดมาใหม่ตายอีกแล้วครับผมตรงนี้เรียก
แปดแล้วค่ะ
โอ้เชื่อน้ำเชื่อชนไม่ได้เลยฮะยูเคก็ไปแล้วครับโปแลนด์ได้นะใครตอบถูกนะครับผมยินดีด้วยนะไหลเข้ามาเอาดิคิดเปิดมาเราน็อกดาวน์ไปใคร killer machine นะนี่มาในตรงนี้ยังไงครับสหรัฐอเมริกาเหรอวันนี้เจอพี่ไทยเราไปหน่อยการระเบิดมายอดเข้าไปแล้วรอสเตเจไปคิดกันได้ก่อนเทรดมาน็อกมาเหมือนกันทางของรอสเตเจอาจังหวะนี้มาชิมซี่เจคอบต้องระวังเจคอบมุดได้จังหวะนี้มาชิมซี่ก่อขอบรั้วมาอยู่เจคอบรู้แล้วนะครับวันนี้ระเบิดจอนมายังไงอะเจคอบเจคอบน่าจะรู้แล้วครับรู้แล้วครับในลายนี้และจะ
เฮ้ย ระวัง โอ้ย
reset เพื่อนได้ไหมเจคอบต้องระวังหลังรถมาระเบิดใส่มาเหมือนกันเจ็บหนักเลยครับเจคอบครับตรงนี้เลือด
โอ้ย
very low ครับมาซีเล็กไปทางของจีนน็อกดาวน์
โอ้เจคอบวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนแล้วภาพตัดมาอินเทนตรงนี้เฉยเลยอินเทนโดนลงมาจากของมาเจเตอร์คิกสตาร์ตัวนี้เป้าไปน็อกตัวเองด้วยซีโฟแต่ว่าไม่ได้เจคอบเหมือนกันแล้วคิกสตาร์เอารถทับตัวเองตายไปฮะเท่ากับ
โอ้เชื่อน้ำก็ไม่ได้เชื่อชนก็ไม่ได้โอ้ให้ตายเถอะวันนี้คุณผู้ชมครับใครไทยข้อ
โอ้
บีก็ถูกใจด้วยฮะวันนี้ไหลมาแพนเซอร์ฟาวใส่ไปก็ชิมซี่ได้ไปก่อนหนึ่งได้ยาวมาแล้วไปซ้ำไปทางของโรสเจเอาเกไปหน้ากันเนอร์สีหน้าไม่จับเหมือนกันเอาเหยียบไฟมาจังหวะนี้ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนอย่าวิ่งไกลอย่าวิ่งไกลระเบิดหย่อนมาแล้วตามต่อด้วยนะของบูโซนแกรเนตตายไปผมเพอร์ดี้เคอร์ตี้ไหลตายไปด้วยบูโซนไหลลงมาเนินตามหลังปลายสโมกหลังปลายสโมกคิดคิดหลังสโมกมาจังหวะนี้ปาแฟดมาเบรกก่อนจังหวะแรกแฟดเบรกมามีโล่นะครับมีโล่นะครับคริสจะรู้หรือเปล่าครับเสียงหลุดนะครับคริสเสียงหลุดแล้วนะครับแฟดใส่เอา
ระวัง อ๋อ คิส คิส ออกมาแล้ว โอ้ย เฮ้ย โอ้ย
ขอแฟดเพื่อนมา
เฮ้ยเห็น
โอ้โหแล้วเรียบร้อยคิดปิดงานไปของตรงนี้สหรัฐอเมริกาจบอันดับที่หกไปไทยแลนด์ไปกันต่อมาเหรอมาไง
สวย เออคิดบอกเอ้ยไม่ให้มาไม่ให้มา
โอ้โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คิดกับอิดคริส
ปั๊มยาแป๊บนึงดิ ยาไม่มีแล้วคิดไม่มียา ระวังนัดเดียวคิส
คิด ย่อสายย่อย่อต่ำเจคอบปิดงานอีกคิดให้รับหนึ่งเพิ่มเติมมาหนึ่งแต้ม
โอ้โห ดี ยาหมดยาหมดรถก็จะละพัง
ใครซิใครซิหันหันมาสักนิดนึง
โอ้โหแล้วรักไทยกันเหลือเกินนะแต่ละคนโปแลนด์ก็ยิงเยอรมันก็
<laughs>
ยังมายังมามองอีก
เออ โอ้ใจหน้าจีนกลับไปกินไส้กรอกนู่นไม่ต้องมากินส้มตำ
เอออ่าเจคอบเปิดคาปี้ไปบอกอย่ามาเล็งนี่ไงแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเจคอบเจ็บหนักเหมือนกัน first aid ต้องทะนุถนอมหน่อย
เพิ่งตอนนี้เฟสเจ็ดหันไปสนเยอรมันกันหน่อยเยอรมันเข้าวงไปหมดแล้วเจคอบเอาหน่อยขออีกหนึ่งน็อกเอาโดนสวนกลับมาโดนสวนกลับมาเจ็บหนักเจ็บหนักแล้ววงมันมาเรียบร้อยโดนวงบีบแล้วเอาโผล่ไปอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยเลยฮะแบ่งกันไปโดนทางของไมก้าปิดงานคิสไทยแลนด์จบสี่เฮ้ย
โอ้ยนอกโซนนะดิ โอ้ แกวอัปเดตมาซ้ายมือครับผม
ไทยปะซ้ายอ่ะอ๋อไม่ไทยขวา
ไทยขวาล่าง
<laughs> หาอยู่โอ้ไทยไปโนโวเดมโนเย่ไทยนะฮะซึ่งถ้าไทยเคลื่อนที่ช้าสุดเนี่ยก็ต้องตัดใครให้ได้แล้วตัดออกมาเป็นบอร์ดก่อนนะพยายามจะเข้าหลังทางของ
ดี
United Kingdom
ระเบิดพลังมันลูกฟุกกี้ระเบิดพลังมันลูกตอนนี้
พื้นที่สวยๆแต่ตรงนี้ไทยเปิดไฟต่อเนื่องกับทางของ ยู เค คิดไปเปิดใส่ทางของเฟกค่ะคิดสตาร์ตรงนี้ไปโดนน้องมาจากทางของเจเวยแล้วโดน steal kill มาจากเบียวค่ะโมคิดเดินขึ้นเขามาซ้ำทางของเฟกออกจากเกมไปเท่ากับว่าเหลือเพียงแค่ไมเคิลแหละนะหนึ่งคนอีกคนนึงไม่รู้ฮะยังมีไหมเอมี่ตรงนี้ไปตัดได้มาทางของเอโลค่ะแล้วล็อกขึ้นมาบนเขาเหมือนกันไม่ดีเท่าไหร่อะแล้วนี่ไงอีกหนึ่งคนที่เหลืออยู่ที่บนยังดีที่ไม่ได้โดนน็อกนะฮะทีมไทยคิดยังต้องตามหาตัวกันไปก่อนดอฟฟินตรงนี้ตัดไปเป็นเซตนะแล้วไปโดนทางของซิวันมอยตัดน็อกมาแล้วซิวันมอยซ้ำดอฟฟินจากเกมมาคิดเดินหน้าต่อน็อกทางของไมเคิลแบบนี้ไม่น่าพลาดแต่หันกลับมาระวังหลังไปที่บนแล้วปิดงานไปหมดทีมไทยแลนด์ปิดยูไนเต็ดคิงดอมจบเป็นอันดับที่สิบห้า
อืม ช่วงพักเบรกเมื่อกี้เนี่ยผมมองว่าทีมชาติไทยพยายามจะหาที่เล่นก่อนแล้วเดินตีเลยเฮ้ยห้าสิบเจ็ด damage จ่ายไปรอเตเจอาเปิดหน้าของไล่บอกน็อกดาวน์อีกด้านหนึ่งเหมือนกันแล้วเดินหน้าแล้วครับทางหน้าของไทยแลนด์นะผมมาติเลไปหน้าของนิโก้น็อกดาวน์ไปจังหวะนี้แหละเข้ามาแล้วยังไงต่อนิโก้ได้ไปอีกสองน็อกมาจังหวะนี้เยอรมนีกำลังตีแตกเรียบร้อยเอลงไปกันไปแล้วมันระเบิดใส่หน้าของจิมซี่น็อกดาวน์ไปเหมือนกันตรงนี้อีซี่ไปหน้าของเจคอบน็อกดาวน์ไปเหมือนกันแล้วฟุกกี้เซนเนสหน้าของอีมี่น็อกดาวน์มาจังหวะนี้อาร์เจนตินาเข้าตีหน้าของทีมชาติไทยของเรายังไงแล้วฟุกกี้ไปหน้าของอีมี่ออกจากเกมไปเหมือนกันแล้วจีไปนี่มอต้าใส่หน้าของชิมซี่ออกจากเกม
เฮ้ย กำลังมาอีกลูก
เออ
เรียบร้อยกันไปเลยค่ะแต่ว่าตรงนี้แคปตันค่ะไปปิดงานทางของเจคอบนะคะตอนนี้ทีมไทยเหลืออยู่สามคนจะตีกับใครต่อเนื่องอาร์เจนตินาต่อเนื่องเลยไหมแล้วมุมนี้เกาหลีใต
โอ้โห โอ้
ค่อยๆลดลงล้งมาเจอาร์ไปได้น้องมาจากทางของดับคิงแล้วซับต่อสเกมไปโดยทางของฟุกกี้เซลลิตี้ได้ตาหลุดกันมากุยูมินโดนซ้ำไปแล้วจากทางของอีกเลฟนะเกาหลีใต้มีปัญหาแล้วต่อเนื่องแล้วเลนนิ่งตรงนี้ยังไงน้องไปกับทางของบูโตนอีกเหมือนกันเกาหลีหมดไหมอาร์เจนตินาหมดทีมไปก่อนโดยคิสนะแคปตันคนสุดท้ายแต่ว่าคิสไปโดนยิงมาจากทางของอินเทนแล้วโดนอิตตี้ซ้ำต่อสเกมไปเลนนิ่งเรียบร้อยไหลตายไปกับบลูโซน
นี่ โอ้โหโดนลงมาโอ้โหนี่กำมากัดฟันเลยโค้ชของเขาครับโคเรียครับโดนลงมาจังหวะนี้ยังไงเราถึงไหมฟุกกี
เรียบร้อ้ย
โลไซเตเจอาร์ปิดงานไปโคเรียจบสิบเอ็ดไป เป็นกล่อง
สวยงามนะสำหรับทีมไทยนะคะถึงแม้จะเหลือสองคนแต่ก็ยังคงเกี่ยวคิวเก็บแต้มเพิ่มเติมมาได้ค่ะแล้วตอนนี้เอาเฮ้ยจีนจีนมาเอาบะจ่างเรียบร้อยแต่คาบะจ่างฮะไชน่าจบสิบไปเลยค่ะมาแบบงงๆไงตอนแรกมาด้วย
อ้า ว
option ก็ดีอยู่แล้วอเมริกาเขารออยู่
โอ้โหเอา
smoke ปิดบังเอาไว้ให้อยู่ค่ะแต่ว่าจีนตรงนี้ไปได้ฟุกกี้เฉยแล้วบะจ่างทับสปาร์กิ้งน็อกไปอีจีนตรงนี้โดนซ้ำมาจากทางของเกรเนตจากสปาร์กิ้งอินเทนอินเทนบอกว่าไม่มีอะไรให้เล่นละมีซากรถก็ต้องอยู่กับซากไปก่อนแล้วฟุกกี้ไปโดนซ้ำจากจีนเพราะกับว่าเหลือคนเดียวแล้วค่ะทีมไทย
เอา นั่นแหละ
ลากไปลากไปลากแรงไปก่อน
โอ้ เฮ้ยแล้วมาทำไมล่ะเนี่ยล่ะครับมาทำไมล่ะครับเพื่อนโอ้โหแสบ
พี่มอสข้างบนข้างบนโอ้เรียบร้อยฮะตรงนี้จบอันดับที่หกไปค่ะสำหรับทีมไทยนะคะแต่ว่าเครื่องบินเลยไม่ก็ต้นสายอ่ะโอ้โห
เรียบ วง
<laughs> ต้นสายเกินอันนี้ก็ขึ้นบนเลย
บูชิป
อุ้ยแล้วนี่ไงจะขึ้นมายึดปั๊มหัวสะพานหรืออะไรยังไงทำไมเหมือนมาไกลไปนิดนึง
ลึกไปครับ
เออ
มาเข้ามาลึกเกินไปอาร์เจนตินากดใส่มาทางด้านหลังเหมือนกันนะวันนี้ โอ้โหเราเตเจอาน่าจะสั่งปล่อยเลยหรือเปล่าครับ
ถอยกลับถอยกลับฮะ ว่ามีโอกาสลุ้นแล้วค่ะในการ reset ได้
หืม
ไปเร็วไปเร็วขึ้นรถไป
จิตใจกล้าหาญมากครับนี่เรียกว่า brave heart เลยครับ smoke ไปเพื่อจะไปอุ้มพี่ใหญ่ของเราออกมาครับ
เออเซฟ Saving Pirate รถเทเจอาร์
เออ Saving Private เราเตเจอาร์เออเข้าอยู่ไม่ใช่ไรอันนะ
เออ อะไรอัน
เออนี่ฮะแหม
มาช่วย reset ขึ้นมายังคงมีสี่คนครบค่ะแล้วเฮ้ยไม่
แหมเข้าไปหาเราเมสซี่
โอ้แต่ต้องระวังหลังนะเพราะว่ามีอินโดด้วยนะฮะตอนนี้ค่ะเลยบอกเอายังไงฟุกกี้เปิดมาได้ก่อนสวยงามแล้วนั่นไงอินโดเข้าหลังไทยเรเจอาโดนยิงไปส่วนมอยซ้ำทางของเรเจอาเอาตะเก็บไป
โปแลนด์นะดีคุณผู้ชมมาจังหวะนี้อีมี่เป็นตาของทีดี้น็อกดาวน์ไปเหมือนกันแล้วเจคอบเซตระเบิดไปลูกนี้ยังไม่ได้อีกเล็บตาของฟุกกี้น็อกดาวน์ไปเหมือนกันแล้วทุนท้ายเป็นของคาปี้ปิดงานไปทางของซีวันมออินโดนีเซียจบอันดับที่แปดไป
อ่า thank you โปแลนด์ฮะแบบนี้ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยลำบากกับไทยอยู่เหมือนกันค่ะแต่ตอนนี้จะ reset กันได้หรือเปล่าโปแลนด์วิ่งต่อไปด้านล่างไม่เกี่ยวกับ fight ไทยกลับมาก่อนไทยอาเจนกลับมาก่อนแคปิตันแคปิตันตะเบะตะเบะตะเบะแล้ววิ่งออกมามีการโดนเคาะมาระหว่างทางแคปิตันตัดสินใจถอยกลับไปนะคะโอ้โหมีจีนด้วย
นี่มัน rematch ในส่วนของโดดแรกเลยนี่นะของวันนี้ครับผมกับแผนที่อย่างมิรามานะครับผมทางด้านของไทยแลนด์กับอินอ่าอาร์เจนตินานะครับผมและเป็นเจคอบเซนเนตใส่ไรบอกน้องดาวไปจับภาพที่ใครมาดูไฟกันก่อนโอ้โหไม่จับภาพไทยเลยยังไงต่อเจคอบไปซ้ำมาก่อนหนึ่งตรงนี้ลินโกดมาหมอต้าใส่ไปหาบ้านไทยตรงนี้มาดับคิงซ้ำมาของโดนซ้ำมาของเบรกอะ
อาร์เจนตินา เออ อะไรอ่ะ ข้างในข้างในโดนหรือเปล่าข้างในไม่รู้อะไรยังไงล่ะภาพมาแล้วมอต้าเลยแหล่งกันไปแล้วค่ะไทยยึดบ้านกันอยู่สามคนกับด้านนอกบ้านแล้วมุมนี้เอมี่ใกล้มากโอ้โหไปตัดไปเป็นเจคอบ
โอ้โห อ่า แปดไปครับหลังหลังโคมไฟแฟดหลังโคมไฟมาจังหวะนี้ถังน้ำมันไม่เข้าถังน้ำมันและฟุกกี้ได้ประกันหนึ่งแล้วอีมี่น้องดาวไปเอาละครับปั๊มยาแป๊บหนึ่งจังหวะนี้ปั๊มยาก่อนครับเพื่อจะ
โอ้ ย โอ้ ย
cover เพื่อจะ cover แล้วครับมาซ้ำก่อน
โอ้
confirm kill ไปกาปิตันคนตัวแสบกาปิตันตัวแสบเดินผ่านหน้าประตูเดินผ่านหน้าประตูระเบิดเยอะๆฮ่า ยังไม่ได้ป่าซ้ายเรียบร้อยคิดปิดงานไปผมสวยงามอาร์เจนตินาครับผมจบอันดับที่เจ็ดไปโค้ชพัดขึ้นมา
โอ้ ใจจะหายใจจะคว่ำจีนเพิ่งเคลียร์โปแลนด์เสร็จแล้วหันมาโฟกัสไทยต่อแล้วมาทางฝั่งของเยอรมันไงเบรกกับอีคริสค่ะลุมทางฝั่งขอ้งคริสเรียบร้อยกันไป
โอ
เหลือแค่ฟลุกกี้
อาจจะ ปั๊มจนดอกสุดท้ายเลยครับสำหรับเรื่องของ first aid ครับดอฟฟี่ก็ยังอยู่ได้แหละเพราะเขายังอยู่ในวงนั้นดอฟฟี่อ่ะ
นั่นน่ะสิ
ด้านล่างเลยครับของวงเนี่ยครับหมดก็เท่ากับตายครับ ก็ต้องว่าต่อแล้วกันนะฮะสำหรับในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับของทีมชาติไทยครับพูดอย่างนี้ได้เลยครับเพราะว่าการเข้าวงอ่ะเป็นไปไม่ได้ครับ เอาละครับเรียบร้อยครับไว้ลายแล้วนะครับไทยแลนด์ครับจบอันดับที่ห้าไปครับในวันนี้ก็คะแนนอยู่อยู่ที่อันดับที่สามนะครับหนึ่งร้อยสอง้แต้มนะตอนนี้ถือว่าดีนะครับ
โอ วันนี้เพิ่มมา ห้าสิบแปด แต้มนะคะสำหรับทีมไทยอ่ะ
พรุ่งนี้ต้องเรียกว่าให้สามจานเนี่ยใช้บารมีสามจานละ
เออ
แล้วก็ต้องไปไปพึ่งหมอคอด้วยเพราะว่าน่าจะ
เอาหน่อย
ห้องพักน่าจะระเบิดอยู่
เออ ปุ๊บหายเลย
อ่ะมาในส่วนของ Total Leaderboard นะครับเวียดนามครับแน่นอนครับ Stay Strong ครับอันดับที่หนึ่งครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองแต้มนะครับอันดับสองเป็น China ครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแต้มอันดับสามไทยแลนด์นะครับหนึ่งร้อยสองแต้มนะครับอันดับสี่ Korea ครับตรงนี้แปดสิบสอง